สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ทำการอบนะครับปลาเส้นทาโร่นะครับ ให้กรอบนะครับ ตามสไตล์ของ GMM SHOP นะครับ เราอบด้วยไมโครเวฟนะครับ แต่ละคนก็อาจจะมีวิธีอบไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของผมนะครับ สูตรของเราจะใช้ระดับ medium high นะครับ ถ้าใช้ high เนี่ยก็จะไหม้ได้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาที่ 1 นาทีครึ่งนะครับ เนื่องจากเครื่องของเราไม่ได้เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ฉะนั้นการปรับมันก็อาจจะไม่ละเอียดเหมือน เครื่องดิจิตอลนะครับ เราก็ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครึ่งนะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะไหม้ได้นะครับ ถ้า 2 นาทีนี่จะไหม้ละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากอบแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เห็นเทคนิคบางคนก็นำไปทอดนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนี่จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ของเราใช้ไมโครเวฟนะครับ1 นาทีครึ่งนะครับ แล้วก็พักไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันเย็นนะครับ ก็จะกรอบนะครับ ถ้าออกจากเว็บแรก ๆ เลยอาจจะเหมือนไม่กรอบนะครับ ต้องทิ้งไว้สักประมาณ 1 นาทีนะครับ เราจะรู้ว่า มันกรอบ นะครับ เดี๋ยวรอไปนะครับ ตอนนี้ได้ 1 นาทีแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าถ้ามันเริ่มไหม้จะมีควันเริ่มออกจากในส่วนของ ตัวเส้นทาโร่นะครับ ก็ผมจะใช้บางทีก็ 1 นาทีนะครับ บางทีก็ 1 นาทีครึ่งนะครับ แต่1 นาทีเนี่ยมันอาจจะกรอบไม่มากนะครับอ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวออกมาดูกัน ตัวนี้นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับนี่อุ๊ย ร้อน นะครับ ตอนออกจาก ไมโครเวฟใหม่ๆนะครับมันจะยังไม่กรอบนะ จะเห็นว่ามีโทนสีดำๆนะครับ อาจจะต้องประมาณ 1 นาทีไม่ถึงครึ่งนะครับ ถ้าสำหรับเครื่องใครที่ปรับได้ละเอียดนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยจะเห็นว่ายังไม่กรอบนะครับ ต้องพักไว้สักครู่หนึ่งนะครับ อุ๊ยร้อน พักไว้สักประมาณ 1 นาทีนะครับหรือ 1 นาทีครึ่งนะครับ ก็จะเริ่มกรอบแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันเริ่มกรอบแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดู ได้ยินเสียงเลยนะครับ นี่กรอบ เสียงของการกัดนะครับ กรอบแล้วนะครับ ถ้าใครมีสูตรดีๆก็แนะนำได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าใครสนใจเส้นทาโร่ก็ สอบถามได้นะครับ